หลังจากราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2563 หรือโรคโควิด -19 หลังสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ทั่วโลกมีแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและอัตราการเสียชีวิตลดลงรวมถึงการแพร่ระบาดและความรุนแรงของโรคทั้งในต่างประเทศก็มีแนวโน้มลดลงเช่นกันประกอบกับจำนวนวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในประเทศไทยมีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและประชาชนในประเทศได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในระดับความครอบคลุมสูงซึ่งส่งผลให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันโรคเพิ่มขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเพื่อให้มาตรการทางกฎหมายสอดคล้องกับการผ่อนคลายมาตรการต่างๆในประเทศและมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันจึงเห็นสมควรยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2563 หรือโรคโควิด -19 เพื่อประโยชน์และความเหมาะสมในการเฝ้าระวังการป้องกันและการควบคุมโรคติดต่อซึ่งจะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปด้านนายแพทย์ภมรดรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬได้ให้สัมภาษณ์ว่าหลังประกาศมีผลบังคับใช้วันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้โรคโควิด -19 จากที่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงก็จะลดระดับลงกลายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังต่อไปผู้ที่ติดเชื้อโรคโควิด -19 ก็จะเหมือนคนเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ธรรมดาทั่วๆไปซึ่งมาตรการต่างๆที่เคยเข้มงวดกวดขันต่างๆที่ผ่านมาก็จะลดระดับลง
ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ โรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด -19 นะครับ ทางประเทศไทยก็จะประกาศให้เป็น ที่เรียกว่าโรคเฝ้าระวังเนาะจากโรคติดต่อที่ว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงต่างก็จะลดระดับเหลือแค่โรคเฝ้าระวังนะครับ ก็หมายความว่าต่อไปเนี่ย ผู้ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็จะเป็นคนเหมือนคนติดเชื้อไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ธรรมดานะครับ ซึ่งก็มาตรการต่างๆที่เราได้เคยเข้มงวดกวดขันในช่วงที่ผ่านมาก็จะลดระดับลงนะครับ ก็เหมือนกับเราติดเชื้อไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ทั่วๆไปนะครับ ผู้ที่ติดเชื้อเป็นโควิด -19 หรือติดทำ ATK positive นะต่อไปเราก็ ไม่ต้องกักตัวนะครับ เราก็จะ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อยู่ห่างคนอื่นระวังตัวไม่ให้ติดคนอื่นเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ ประกอบกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ส่วนผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงผู้ที่ใกล้ชิดอันนี้ก็ยิ่งผ่อนคลายไปใหญ่ครับ ก็คือหมายความว่าคนเหล่านี้ก็ ไม่ต้องกักตัวเหมือนเดิมครับ ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ แต่เพียงแต่สวมหน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองไว้นะครับ ไม่ให้ไปแพร่กระจายสู่คนอื่นครับ หลักการก็จะเป็นไปประมาณนี้ครับ คือ มันมีความผ่อนคลายของโรคนี้เยอะไปเยอะมาก เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ดำเนินกิจกรรมได้ตาม ปกติทั่วไปนะครับได้มีการเฝ้าระวังตัวเองเป็นสำคัญครับผม
ส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากนายแพทย์ภมรดรุณได้เน้นย้ำให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเมื่อครบกำหนดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม608 เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันลดการป่วยหนักและลดอัตราการเสียชีวิต
วัคซีนให้บริการที่โรงพยาบาลทุกแห่งเหมือนเดิมครับ ก็ ก็เน้นในส่วนที่เป็นกลุ่ม608 เดิมก็คือผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ย ก็ให้มารับเข็มกระตุ้นก็คือลองนับจากเข็มสุดท้ายที่ตัวเองได้ไปเช่นใครฉีดเข็ม2เมื่อประมาณเกิน3เดือนหรือ4เดือนนะก็ให้มาฉีดเข็มกระตุ้นได้นะครับตลอดนะ ก็มีวัคซีนเหลือเยอะครับในคลังครับมีให้บริการเยอะ ก็ ส่วนคนทั่วไปถ้าต้องการฉีดวัคซีนก็สามารถมาใช้บริการที่โรงพยาบาลขอรับวัคซีนได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ ก็ต้องขอบคุณในช่วงที่ผ่านมาในการป้องกันโรคโควิดในช่วง2ปีที่ระบาดหนักก็พี่น้องชาวบึงกาฬก็ป้องกันตัวเองได้ดีมากครับทำให้โรคเราไม่ได้กระจายแล้วก็ไม่ระบาดหนักเหมือน ต่างประเทศนะครับขอบคุณมากครับผม
นอกจากนี้นายแพทย์ภมรดรุณยังกล่าวเพิ่มเติมว่าถึงแม้วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปโรคโควิด -19 จะกลายเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังแล้วขอให้ทุกคนยังคงเฝ้าระวังตัวเองเหมือนเดิมการพบปะผู้คนถ้าแออัดมากก็แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยอยู่ถ้าคนไม่มากก็ถอดหน้ากากอนามัยได้ส่วนการดูแลตัวเองในเรื่องของสุขอนามัยส่วนตัวเช่นการล้างมือก็ให้ถือปฏิบัติเหมือนเดิมนอกจากจะเป็นการป้องกันการติดโรคโควิด -19 แล้วยังป้องกันการติดเชื้อโรคอื่นๆได้อีกด้วยจึงควรป้องกันตัวเองต่อไป
ก็ถึงแม้ว่าโรคโควิด -19 จะเป็น โรค เฝ้าระวังนะลดระดับความรุนแรงลงแล้วนะครับแต่ก็ทุกคนก็ ต้องรู้จักป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ก็การไปพบปะผู้คนถ้าแออัดมากก็แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยอยู่นะครับแต่ถ้าไม่แออัดก็อาจจะถอดหน้ากากอนามัยได้นะครับพฤติกรรมการล้างมือนะอันนี้ก็ควรจะฝึกให้เป็นนิสัยประจำตัวติดตัวไว้เพื่อให้รักษาความสะอาดตัวเองนอกจากป้องกันโรค โควิด -19 แล้วก็ยังป้องกันโรคติดเชื้ออื่นๆได้ด้วยครับทางเดินอาหารก็ป้องกันได้ครับ ก็ให้ระวังตัวเองต่อไปนะครับส่วนถ้ารู้ว่าใครติดโควิดแล้วก็อยู่ห่างๆเขาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราทำตัวเหมือน เราป้องกันโรคหวัดโรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ที่เราเคยกระทำมานะครับ ก็ลดความกังวลลงไปครับ
ธินัทยา ณชาเตชะสิทธิ์ สวท.บึงกาฬ รายงาน